ฮัลโหลค่ะ ค่ะ โมขอหนึ่งตัวที่แบบลงแล้วกำไรชัวร์ๆหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวถ่ายอยู่เหรอคะเนี่ย ตอนนี้โมบอกเลยนะคะว่าโมผันตัวมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวแล้วค่ะ แต่เราจะลงทุนยังไงให้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วแล้วก็งอกเงย เดี๋ยวเราพาไปเจอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ ตอนนี้โมอยู่ที่ ด็อกเตอร์ On Medical Hair Center ค่ะ อยู่กับที่ปรึกษาการลงทุนเกี่ยวกับเส้นผม สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เราจะบอกว่าโมเนี่ยลงทุนมาแล้วนะคะ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ กับโปรแกรม Hair Bank Management นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ดูสิคะ การลงทุนครั้งเนี้ยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำขนาดนี้เลยอะอยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะว่าทำไมเรื่องเส้นผมต้องลงทุนขนาดนี้คะ
คือสำหรับในเรื่องของเส้นผมอะค่ะ มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ เหมือนบางครั้งเนี่ยถ้าคนที่หน้าตาดีบุคลิกภาพดี แต่ว่าถ้าผมบางศีรษะล้านเนี่ยเขาก็จะขาดความมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนกับเส้นผมอะค่ะก็เป็นเป็นการลงทุนกับความมั่นใจของตัวเองนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
หลายๆคนก็เลยนิยมแล้วก็อยากที่จะมาลงทุนกับเราในเรื่องของเส้นผมค่ะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนอกเหนือจากการที่มารักษาแล้วเนี่ยจะดีกว่านั้นถ้าสมมติว่าเรามาลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆ อย่างเช่น
อืม
สามารถมาลงทุนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือโปรแกรม Hair Bank Management Program ที่โมเนี่ยได้เข้ามารักษาตั้งแต่เนิ่นๆนั่นเองนะคะ
มั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่เสี่ยงไม่เครียดมั่นใจในผลลัพธ์ไม่ลานแน่นอนค่ะแล้ววันนี้คุณหมอแนะนำอะไรดีกับการลงทุนในวันนี้คะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาตรวจสภาพเส้นผมกันก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือผลลัพธ์จากการลงทุนในหนึ่งปีที่ผ่านมาของโมนะคะ เป็นการลงทุนทางด้านเส้นผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็วางแผนด้วยการปลูกผมถาวรค่ะ เป็นยังไงบ้างเห็นผลลัพธ์ของตัวเอง
รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็ลงทุนแล้วรู้สึกคุ้มค่ามากๆเพราะว่าไรผมที่ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันธรรมชาติมากไม่ว่าจะเป็นตัวเองที่รู้สึกได้หรือว่าช่างทำผมประจำก็คือแอบชมว่าไรผมที่ขึ้นมาที่ปลูกมาเนี่ย perfect มากๆค่ะ
ก็สำหรับเทคนิคที่เราปลูกผมให้โมไปก็เป็นเทคนิค ดี โอ เอช ที นะคะ ซึ่งก็คือเป็นเทคนิคเฉพาะของทางดอกเตอร์ออนเลย
ค่ะ
ซึ่งจุดเด่นก็อย่างที่โมเห็นเลยว่าหลังทำเนี่ยสามารถที่จะกลับไปทำงานได้เลยภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แทบจะไม่ต้องพักฟื้นเลย
ค่ะ
แล้วก็แทบจะไม่เจ็บเลยระหว่างทำนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ผมที่สวยงามแบบนี้ก็คือได้แนวไรผมที่เป็นธรรมชาติเลย เดี๋ยวยังไง เรามาตรวจสภาพเส้นผมกันตอนนี้ดูหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้สภาพเส้นผมโมเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะของเส้นผมที่เราปลูกไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเส้นผมเนี่ยเส้นใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วก็ความหนาแน่นผมดีมากๆเลยนะคะ สภาพเส้นผมโดยรวมเนี่ยถือว่าแข็งแรงดีเลยค่ะ ไม่งั้นวันนี้เนี่ยแพลนที่เราจะดูแลต่อเนื่องเนี่ยหมอก็แนะนำให้ทำเป็นโปรแกรมตัว Triple H ค่ะ
ค่ะ
Triple H เนี่ยเป็นโปรแกรมในเรื่องของการทำทรีทเมนต์นะคะก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงทำให้เส้นผมเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ลดภาวะผมร่วงผมบางในอนาคตได้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่โมสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้ปลูกผมสามารถรับบริการนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อแน่นอนคือตัวเนี้ยเหมาะกับทุกคนแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเพราะว่านอกเหนือจากเป็นการรักษาแล้วเนี่ยตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันหรือว่า
ค่ะ
prevention ไม่ให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางในอนาคตได้ด้วย
ค่ะ
แล้วโปรแกรมเนี่ยก็ทำง่ายสบายมากเลยเหมือนมาทำ hair spa ใช้ระยะเวลาเพียงแค่แบบ
อ๋อ
สามสิบ นาทีนอนทำสบายๆแล้วก็กลับไปทำงานได้
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกระตุ้นทำให้ผมจากเส้นเล็กๆอะค่ะกลายเป็นเส้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ลดภาวะผมร่วงได้ด้วยค่ะ
พูดแล้วอยากทำเลยอะคุณหมอ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะทำ Triple H ไป
บอกเลยว่าสบายมาก เหมือนรู้สึกว่าแบบเราไปทำสปาผมแล้วก็รู้สึกแบบมันรีแลกซ์อะ อยากมาอีกบ่อยๆเลยค่ะคุณหมอ
มาได้เลย เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แนะนำให้มาทำบ่อยๆอยู่ละจะได้บำรุงให้ผมแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ต้องเป็นระยะเวลาประมาณไหนบ้างคะ
จริงๆแนะนำให้ทำเดือนละครั้งค่ะ แล้วก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาหรือว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยบางคนถ้าปัญหาเยอะก็อาจจะสองอาทิตย์ครั้ง
อืม อ๋อค่ะ อือหือดีมากๆ ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ แค่มาที่นี่โมก็รู้สึกว่าได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษแล้วนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีโปรแกรมเป็น tailor made เลย ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ที่นี่เนี่ยโปรแกรม Tailor Made ก็คือเรามีการดูแลหรือว่าออกแบบการรักษาค่ะเฉพาะบุคคล เพราะว่าทุกคนที่มีปัญหาเส้นผมเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีสาเหตุที่แตกต่างกัน แล้วก็บางคนก็มีไลฟ์สไตล์หรือว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางแตกต่างกันด้วยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาที่นี่นะคะ
ค่ะ
เราจะมีการตรวจวิเคราะห์สภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะอย่างละเอียดเลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการประเมินความเสี่ยงด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะผมบางเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
และบางคนอาจจะต้องมีการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจไปจนถึงระดับ ดี เอ็น เอ หรือว่าเอนไซม์ที่จะส่งผลทำให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางด้วยเลย
โหแบบละเอียดสุดๆ แล้วแต่บุคคลเลยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วหลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วเนี่ย ก็จะมีการวางแผนแบบ personalize ก็คือมีโปรแกรมการรักษาที่หลากหลายมาก
ค่ะ
ตั้งแต่การทำ treatment เลเซอร์ ไปจนถึงการฉีดกลุ่มสเต็มเซลล์ แล้วก็การผ่าตัดปลูกผมค่ะ
ค่ะ สมแล้วนะคะที่เหล่าดาราเซเลบริตี้แนะนำให้มาที่นี่นะคะ แล้วโมก็พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ หนึ่งปีที่ผ่านมาผลลัพธ์แบบ เป็นกอบเป็นกำเลยคุณหมอยังไม่จบยังมีรางวัลอีกใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ เราก็ได้รับรางวัล The Most Trusted Medical Hair Center ค่ะ ก็คือเป็นสถาบันดูแลเส้นผมที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นรางวัลที่ตัวหมอเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยภูมิใจมากๆเลย
เยี่ยมมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่ได้รางวัลพวกนี้มานะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอสำหรับคำแนะนำดีๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าเจอกันตามนัดนะคะ
ตามนัดค่ะได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ